ที่จำได้ก็ ตกสามสิบกว่าปีแล้วนะ หลวงพ่อเนี่ยท่านเนี่ยอยู่ที่ถ้ำนี้แหละ ถ้ำนี้ เอาซี่ฟากเอาเอาไม้สามดุ้นเนี่ยวางเรียงกันแล้วก็เอาซี่ฟากไปปูวันนั้นผมก็ทำให้ท่าน ให้ท่านนอนเนี่ยให้ท่านอยู่อะ ท่านก็อยู่ ในถ้ำเนี่ยมันมันไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่ ความเยือกเย็นบำเพ็ญเพียรก็บิณฑบาตก็ออกสามสี่บ้าน ท่านไม่บิณฑบาตซ้ำมากและได้สามบ้านท่านจะกลับ ท่านจะอยู่ที่แคร่นั่นแล้วก็ไปอยู่ตามก้อนหินตามถ้ำที่ลึกลี้ลับแล้วถ้าท่านจะเข้าวิเวกของท่านเนี่ยท่านก็จะไปอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ย ท่านจะใช้เทียน หลวงพ่อขอสามอย่าง ข้อที่หนึ่งอย่าให้เราอด ข้อที่สองหลวงพ่อ ต้องเชื่อฟังเรา ข้อที่สามเนี่ยอย่าฆ่ากัน ให้รู้จักพอ การตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ย ในประวัติศาสตร์มันจะมีมาอย่างนั้น มันจะต้องพระเจ้าเปิดโลก ปล่อยหมดเปรตอสูรกายในโลกไหนก็ตามแต่เปิดหมดวันนี้ นะวันนี้เขาเรียกว่าพระเจ้าเปิดโลกจะต้องมี <coughs> นางฟ้ามีพระอินทร์ มีเทวดา แล้วก็มีมโหระทึกประโคมเขาเรียกว่าต้อนรับเทวดา เพราะพระเจ้าเปิดโลกวันนี้จะต้องมีให้ครบถ้าไม่มีกองยาว ก็ต้องเป็นจับปี่สีซอเครื่องเล่นเครื่องสายอะไรก็ได้ มันถึงจะดูว่าครบเครื่อง เนี่ยอย่างสถานที่ตรงเนี้ย มันมีมาสามสิบกว่าปีเนี่ยมันก็ไม่เคยขาดนะ เรื่องการตักบาตรเทโวเนี่ย ก็อยากจะให้ สาธารณชนทั่วไปเนี่ยให้เข้ามาศึกษา คือว่าที่ทำมาเนี่ยทำมาด้วยบุญบารมีของท่าน นะ บุญบารมีของท่านทั้งนั้นที่มาที่เป็นได้อย่างนี้ที่มีสถานที่แบบนี้มีคนมา ศรัทธามีคนมาสร้างมาถวายเงินถวายทองให้กับท่านเนี่ย ก็ว่าทำให้จังหวัดชุมพรเราเนี่ย ดีขึ้นบุญบารมีมาก หาไม่ได้แล้วแบบนี้คนที่เข้ามาในนี้นะไม่มีคนโลภมากนะ มีแต่คนให้นะ มีแต่คนให้นะถ้าไม่มีคนให้นะไม่ได้อย่างนี้หรอกครับ จริง บุญบารมีของท่านทั้งนั้นนะที่คนถึงเข้ามาเยอะแยะหมดสามวัดเนี่ย ที่ทำโบสถ์มาแล้วสามวัดเนี่ยที่อื่นอีกเยอะเยอะ โรงพยาบาลเยอะ นะบุญบารมีของท่านมีความรู้สึกของผมเนี่ย ผมถวายชีวิตอยู่กับท่าน ทุกวันเนี่ย
อันนมยังนำมาพิธี